เรามาอยู่กันที่ชมรมผู้สูงอายุตำบลท่าเรืออำเภอเมืองจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับซึ่งวันนี้มีกิจกรรมที่สำคัญจริง ๆ เลยทีเดียวนะครับ ว่าที่นี่เนี่ย กิจกรรมการสรุปบทเรียนของศูนย์ฟื้นฟู สุขภาพของผู้สูงอายุประจำปีเนี่ยมีอะไรบ้างจาก 5 ฐานการเรียนรู้ที่นี่เนี่ยนะครับ 5 ฐานการเรียนรู้ที่นี่ที่มีอยู่เนี่ย ตลอดไปถึงกิจกรรมสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปดูกันครับ
วันนี้นอกจากที่จะมีการถดบทเรียนของโครงการที่ทำมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังมีการศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลเขาทะลุอำเภอสวีจังหวัดชุมพรด้วย ซึ่งได้นำผู้สูงอายุบางส่วนมาศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนกันที่นี่ครับ
เอาอีกทีอีกที อีกที อ่า อ๋อ
ท่าเรือนี้ครับ เรามีรพสต ซี่ที่ทำการ นะครับก็มีบานช้างน้องนอน พังซิงแล้วก็หมายแดง ผมเอง ถ้าพูดกันจริงๆแล้วไม่ได้เป็นคนอยู่ในปี47ตรงนั้น แต่ว่าเมื่อมาสัมผัสแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าทำไมมันเกิดจึงเกิดขึ้นมาอยู่ในรพสต เพราะ ผู้สูงอายุ นะครับ จริงๆแล้วก็ตอนนั้นและจนบัดนี้ก็ได้รับการดูแลจากรพสต รพสต ในเมื่อเห็นว่าเป็นประโยชน์ เมื่อผู้สูงอายุมาจะทำอย่างไร ให้ได้ร่วมผู้สูงอายุขึ้นมา และก็ได้มาช่วยนะครับคือเขาฝ่ายรพสตมีหน้าที่ดูแลรักษา ซึ่งฝ่ายผู้สูงอายุซึ่งมีความสมบูรณ์อยู่ ก็เป็นผู้ช่วยเสริม
เอาละครับ เมื่อเราได้มาฟังที่มาที่ไปของโรงเรียนผู้สูงอายุ ตำบลท่าเรือเนี่ยนะครับ ทีนี้เราลองมาฟังฐานการเรียนรู้ทั้ง 5 ฐานนะครับ ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรกันบ้าง แล้วเขาทำอะไรกันนะครับ
เรียนรู้ต่างหาท่านี้เกิดขึ้นมาจาก เริ่มเดิมที่คือ โควิดนั้นเขาให้เรา หยุดกิจกรรมต่างๆห้ามรวมกลุ่มกัน ซึ่งไอ้รวมกลุ่มกันได้ก็ไม่เกิน 20-30 คน ซึ่งเราก็คิดบอกว่าทำเรือสักที่ท่าเรือของเรานี่รับมานานแล้ว ได้ฟื้นฟูตื่นขึ้นมามั่งอันเราเลยเกิดว่ามาท่านละ20มาโดย เรามีการเรียนการสอนกันการฝึกอบรมกัน5 ครั้ง แต่ละครั้งนะมี5 ท่านเปิดครบเลย แต่ว่าท่านหนึ่ง20 คน5 ท่านก็รอยพอดี พอครั้งที่สอง ก็เวียน คนที่ยังไม่เข้าท่านนี่ดีก็ไปท่านนั้นท่านนั้นท่านนั้น5 ครั้งจนครบทั้ง5 ครั้ง
นะครับระยะ1วันเนี่ยเราได้เห็นกันแล้วนะครับว่าการเรียนรู้ภายใต้ ฐานทั้ง5ฐานของชมรมผู้สูงอายุตำบลท่าเรืออำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เห็นรูปแบบเห็นวิธีการเห็นกิจกรรมและเห็นผลของการเปลี่ยนแปลงอย่างไร การมาศึกษาดูงานหรือการถ่ายทอดองค์ความรู้การขยายผล ไปสู่พื้นที่อื่นๆเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของ ผู้สูงอายุได้อย่างไรเกี่ยวกับการที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมหรืออยู่กับสังคมผู้สูงวัยในประเทศไทยของเราครับ
โยให้นาโมประตัง ออยาเตออยู่ยังยืนว่าก็ไม่นาโมประตังเอ้ยอยู่ยังยืน